ยังอยู่กันที่เรื่องราวของพี่ๆทหารนะคะ
ค่ะ
ค่ายศรีหราชเดโชชัยค่ะได้มีการจัดพิธีอำลาชีวิตราชการทหารประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ขอขอบคุณทุกความเสียสละนะคะที่มีเพื่อกองทัพบกและก็ประเทศชาติด้วยค่ะ ที่ค่ายศรีหราชเดโชชัย พันเอกณรงค์วิชยาณวรวุฒิผู้บังคับการกรมทหารราบที่แปดเป็นประธานในพิธีเทิดเกียรติและอำลาชีวิตราชการทหารของกรมทหารราบที่แปดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดและกองพันทหารปืนใหญ่ที่แปดกรมทหารปืนใหญ่ที่สามซึ่งมีกำหนดเกษียณอายุราชการในวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจำนวนทั้งสิ้นเก้านายด้วยกันนะคะซึ่งในพิธีประกอบด้วยพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพลาที่ประทับณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชศาลพระชัยมงคลหลวงพ่อเพชรและร่วมกระทำพิธีอำลาชีวิตราชการและสวนสนามเทิดเกียรติให้กับกำลังพลที่เกษียณการอายุราชการค่ะพร้อมทั้งนี้มีการมอบโล่เกียรติยศประกาศเกียรติคุณและก็มอบของที่ระลึกแทนคำขอบคุณนะคะในการอุทิศตนเป็นกำลังพลที่ดีของกองทัพบกรวมถึงมีการจัดให้มีการสวนสนามเพื่อเทิดเกียรติให้กับกำลังพลที่เกษียณอายุราชการด้วยค่ะ
ค่ะโดยผู้บังคับการกรมทหารราบที่แปดนะคะก็ได้กล่าวกับทหารที่เกษียณอายุราชการค่ะว่าทุกท่านเนี่ยได้รับราชการปฏิบัติหน้าที่มากมายด้วยความวิริยะอุตสาหะเต็มกำลังความสามารถค่ะเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการเสริมสร้างเกียรติประวัติให้กับกรมทหารราบที่แปดสร้างความมั่นคงและก็นำพาประเทศชาตินะคะให้ผ่านพ้นภาวะวิกฤตต่างๆก็ขอแสดงความชื่นชมค่ะและสดุดีในเกียรติประวัติคุณงามความดีของทุกท่านด้านพันตรีสุมิตรหอมทองค่ะนายทหารอาวุโสก็ได้เป็นตัวแทนผู้เกษียณอายุราชการค่ะแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมโครงการเกษียณอายุราชการเนี่ยกล่าวแสดงความรู้สึกค่ะว่าตลอดชีวิตการรับราชการเนี่ยก็ทำให้เกิดความรักความผูกพันเปรียบเสมือนบ้านเป็นบ้านแห่งหนึ่งค่ะจึงใคร่ขอฝากเพื่อนข้าราชการทุกคนนะคะที่ยังรับราชการอยู่เนี่ยก็ขอให้ช่วยกันรักษาและพัฒนากรมทหารราบที่แปดค่ะให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปค่ะ
ค่ะ